เป็นการกินข้าวที่วิวเวอร์มาก
มาเนี่ยหมอปลามาล่าผีอ่ะ
อ่ะเอาแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอีกครั้งกับนักท่องเที่ยวเซิงนิเวศ วันนี้อยู่ที่ทุ่งโปรงทอง ระยองหรือจันก็ไม่รู้ลืม อยู่กับ มี move on
มีออนครับ
ทำไมเรียบร้อย
แต่ดู drop ๆกว่าครั้งที่แล้ว
เมื่อคืนนอนตีสี่ครึ่งมันจะไม่อับนี่ไง อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางธรรมชาติไปทุ่งโปงทอง มีหลายรูทอยู่ สามารถเดินเล่นได้ มีความร่มรื่นจากต้นไม้ก็จะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
ก็ดูดีอ่ะ
สีสวยมากเลย
คุณเหมือน
ทุกคนสวยมาก สีเขียวแบบเขียวสวยเต็มไปหมดเลย ดูดีเลยล่ะ เขาเขียนว่าทุ่งโปงทองระยองฮิฮิ
สักพักตกสะพาน
สวยมากเลย กว้างขวางแล้วก็เขียวมากๆ เส้นทางตรงนี้ก็คือเข้าฟรีได้เลยไม่มีค่าใช้จ่าย ก็จะมีแบบแบบต้นไม้ให้ดู ไม่ว่าจะเป็นแบบต้นกงกลาง ต้นโป่งแดงอะไรอย่างนี้ อันนี้แผนที่ หรือถ้าใครอยากนั่งชมธรรมชาติแบบชิลๆสวยๆแกรมๆก็สามารถนั่งเรือได้นะคะ คนละห้าสิบบาท แต่เรามันสาย น่องปูด กล้ามโต เราก็จะเดินได้ ฮิฮิ นี่ด้านหน้ามีหอชมวิว น้ำใสมากปลาเยอะมาก เห็นชัดเลย มองข้างล่างเหมือนจะแบบ ไม่สูง สูงอยู่เหนื่อยด้วย ฝูงปลาคือแบบเยอะมาก อันนี้ไม่ได้เรียกว่าปลาเข็ม แต่เรียกว่าปลาเข็ม
เรียกว่า
มาได้แบบเดินระวังนะคะ เพราะไม้ค่อนข้างผุ ไม่ยอมแปรงฟัน ไม้ผุแล้วมาเดินตอนช่วงอ้วนซะด้วย ค่อนข้างระแวง
มันคือเสียวมากอ่ะ
<laughs> จริง ไม่สามารถละสายตาจากพื้นได้เลยค่ะ
นี่ อันนี้ชัดกว่า
โอ้ เอาแล้วไง
เรื่อง
<laughs> เอาแล้ว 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 ปลดล็อกการทรงตัวหนึ่ง เออคือถ้าเราผ่านสิ่งนี้ไปได้ เราก็สามารถเดินที่ไหนก็ได้ การที่เราเดินมาอย่างลำบากข้างหน้าสวย มันมีปูก้ามดาบด้วย หนูจะได้ไปเจอเพื่อนไหม ด้านในสุดนะคะ ก็จะมีศาล ตรงนี้สวยมาก unseen สุดๆนะคะ แอบบอกพี่กันว่าด้านในเข้ามาถ้าอยากนั่งเรือเหมาลำสองคนร้อยห้าสิบบาท นี่อยากจะนั่งเรือชมวิวกันต่อ ไปดูชมวิวเวอร์ชั่นเรือกันบ้างนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ
เฮ้ยที่นี่ถือว่าแปลกใหม่นะ
อะไรที่ไม่ได้เห็นก็ได้เห็น แต่ feel แบบอยู่ใต้มาก ในกล้องคือสีสวยสุด
เออ
ๆ มีค้างคาวด้วย
เห็นหมดเลย
จริง
ปกติจะอยู่ที่
ทางด้านนกเป็นอยู่ในถ้ำนะ
เออเคยเห็นแต่ในถ้ำ
เออ
เซอร์ไพรส์มาก เจอแต่เจอค้างคาว นอนห้อยต่องแต่งอยู่บนต้นโกงกาง ปกติ
จริง
เคยเจอแต่ในถ้ำ
ในถ้ำ
จริง
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ห้อยอยู่ที่กงกลาง
อืม แต่เอ็นดูที่บอกว่าตอนกลางคืนก็จะไปกินตามสวนชาวบ้าน
<laughs> อพยพมาแท้ๆสอยซะ
<laughs> อร่อยเลย
อร่อยอิ่ม
ทุเรียนเยอะด้วย
อันนี้บุฟเฟ่
<laughs>
บุฟเฟ่ด้วย
ลมเย็นมากสบาย
เนาะเป็นช่วงที่แบบนักท่องเที่ยวไม่เยอะด้วย
อืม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 
นั้นปลาเยอะมากนะปลาชุกมาก
สวยมากสวยมาก unseen จันทบุรีว้าว
อันนั้นเรืออะไรเรือหางยาง
เนี่ย มาน้อยปีแล้ว มาเนี่ยหมอปลามาล่าผีอ่ะ
อ่ะเอาแล้ว
หลัง
เมื่อกี้คุณนานะคะ บอกว่าที่นี่มีแมงกะพรุนด้วย อุดมสมบูรณ์มาก
เหมือนตอนแรกผมเข้าใจว่าเป็นน้ำกร่อย
อ่ะ
แต่จริงๆแล้วคือน้ำเค็มเลย
อ่า
แล้วเหมือนน้ำเนี่ยจะใช้สีนี้อย่างเดียว เพราะถ้าสมมติว่าเวลาฝนตกหรือน้ำจืดเข้ามาจะเป็นน้ำแดง
เฮลบอย
เดี๋ยวอร่อยเลย
<laughs>
สมมติเขาเลยเรียบร้อยช็อก
สำหรับนั่งเรือนะแนะนำว่าควรค่า มันจะมีมุมหลายๆซีนที่เราเดินมาเองไม่ได้ แล้วก็คุ้มค่าที่จะมาได้เห็นอะไรเยอะอยู่สวยด้วย
ไปด้วย
นี่ feel แบบออกสู่ทะเล นี่ ว้าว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 กว้างขวางมาก พูดผิดไปไม่รู้กี่ร้อยยี่สิบรอบ ที่นี่คือ unseen ระยองนะคะ ไม่ใช่จันทบุรีแต่ว่ามันอยู่ใกล้ๆกัน มาได้นะจ๊ะทุ่งโปรงทอง ถ้านี่เป็นซีนที่ดังๆในตอต ใช่ไหมฉันก็จะพูดว่า มันสวยมาก เป็นการกินข้าวที่ วิวเวอร์มาก แล้ววันที่มากันมันค่อนข้างเป็นใจนะ คือแบบสีฟ้าสวยสุดๆ ว้าวนี่ก็คือออกสู่ทะเล คนดูก้อนเมฆสีก้อนเมฆเยอะมาก ใครรู้ว่าก้อนเมฆอันนี้เรียกว่าอะไร คอมเมนต์บอกหน่อย คือคุ้มมากนะสองคนร้อยห้าสิบแล้วอดีถ้าสมมติมีเพื่อนมาเยอะใช่ไหมคือคนละแค่สี่สิบบาทเท่านั้นเองนะคะ คุ้มมากวิวแบบ unseen สุดๆ วิวคือบ้ามาก
คือคือแบรไหม
<laughs> ถ้าคุณชอบธรรมชาติป่าโกงกาง
ก๊อป
<laughs>
ก๊อปมี move on มาก ไปหาดูกันนะฮะลิขสิทธิ์ที่ถูกต้องคือมี move on นะฮะ
ต้องพูดว่า
ถ้าคุณชอบบอร์ดเกม Nintendo
เดี๋ยวขึ้น insert
ถ้าคุณชอบบอร์ดเกม Nintendo PlayStation นัดเพื่อนมา move on กันเลยที่ Sort a Small World มีขึ้น insert ด้วยโอ้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
เดี๋ยว insert ด้วย
ช่ำอย่างเดียวเลยช่ำนานนะฮะ
จบเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตอนนี้คุณลุงก็จะไปส่งเราที่ตรงท่าเรือด้านหน้าเลย แล้วก็จะได้ไม่ต้องเดินกลับ ใครมาระยองฮีระยองห้าระยอง ก็แนะนำนะคะ ทุ่งโปรงทองเป็นสถานที่ที่น่ามามาก แล้วก็ไม่แพงทุกอย่างถูกหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการแบบว่านั่งเรือชมเที่ยวอะไรเงี้ย อย่างเดินที่เมื่อกี้นี้ก็ฟรีใช่ไหม แล้วก็นั่งเรือถูกมาก แล้วก็ได้เห็นอะไรสวยๆธรรมชาติแบบเต็มๆ อันนี้ก็คือท่าเรือด้านหน้าที่เราเข้ามานะคะ จบแล้วค่ะกับทุ่งโปรงทองของเราสิบเต็มสิบ
จิกกะจิกกะจิกกะจิ
บุย
ตั้งไว้คน
ได้